ดาดาดา ดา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  อ้าว เจ้ากุมารน้อยมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ ข้าก็กำลังนั่งเล่นอยู่น่ะ พี่ดู พอดีกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อหูฟัง True Wireless พวก ที ดับเบิลยู เอส อ่ะ พี่ดูกรู้จักไหม อ๋อ รู้จักสิ ทำไมจะไม่รู้จัก เห็นพี่เป็นกระดูกอย่างนี้ แต่พี่ก็รู้จักนะ ทำไมเจ้าจะซื้อมาใช้เหรอ ใช่แล้วครับ ว่าจะซื้อมาใช้ แต่ก็ยังไม่รู้เลย ว่าจะเลือกจากอะไรดี ราคา รูปลักษณ์ หรือแบรนด์ หรืออะไรดี โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้วนี่ อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ดูลองแนะนำให้แล้วกันเผื่อเจ้าจะเลือกได้บ้าง ได้อย่างนั้นก็ดีสิครับพี่ดู ได้สิ อย่างนั้นมันต้องเริ่มจากอย่างนี้ เมื่อกี้เจ้าว่าเรื่องว่าจะเลือกจากราคาดี หรือแบรนด์ดี หรืออะไรดีใช่ไหม ขั้นแรกอะหูฟังพวก ที ดับเบิลยู เอส หรือ เอ่อ True Wireless พวกเนี้ย มันมีวิธีเลือก อย่างแรกอะมันอยู่ที่งบประมาณที่เรามี เรามีงบมากน้อยเพียงใด เราก็ ต้องเลือกจากอย่างนั้นก่อน อย่างนั้นผมก็เลือกแบรนด์ดังๆ ราคาแพงๆเลย ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ครับ จะพูดแบบนั้นเลยอ่ะก็ไม่ถูกสักทีเดียว เพราะ ราคาถึงหูฟังจะราคาไม่แพง ราคาหลักร้อย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดี ขั้นแรกอ่ะ ที่หูฟังแบรนด์ดังๆ ราคาแพงๆอ่ะ สำหรับคนที่เลือกอ่ะเขาก็ไม่ผิดนะ ถ้าเขามีตังค์ เพราะว่า หนึ่งอุปกรณ์ในการทำหูฟัง หรือระบบไม่ว่าจะมีแอปไม่มีแอป ต่างๆนานาเนี่ย มันดีกว่า และโอกาสที่จะซื้อมันแล้วเสีย มีโอกาสน้อยกว่า เพราะอุปกรณ์มันดี แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เสีย ราคาแค่บ่งบอกว่าโอกาสเสียมันจะน้อย โอกาสใช้งานดีมันมีมากกว่า เพราะจริงๆแล้ววิธีเลือกหูฟังจริงๆเลยครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ราคา มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราใส่แบบไหนแล้ว เราสบายใจ เช่น earbud หรือ in-ear แบบไหนที่เราใส่ ถ้าเราโชคดีใส่ได้ทั้งสองแบบ ตรงนี้ก็ไม่ต้องคำนึงมาก เพราะ in-ear ก็มี in-ear หลายแบบหลายรูปลักษณ์ ต่างกับ earbud อาจจะมีทรงใกล้ๆกัน แต่ก็มีเล็กใหญ่ ต่างกันอีก ดังนั้นรูปลักษณ์ในการที่เราชอบแล้วเราใส่แล้วสบายหู สำคัญกว่าราคา ถ้าเอาจริงๆแล้ว ดังนั้น จะบอกว่า ราคาคือ ถ้าซื้อแพง จะดีที่สุดมันก็ไม่จริง ดังนั้น ขั้นแรกอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราใส่แบบไหนเมื่อเรากำหนดได้แล้วว่าเราจะเลือกแบบไหนดีไซน์แบบไหน เราก็มาดูงบประมาณเราว่างบประมาณเราอ่ะมีมากน้อยเพียงใด สำหรับคนงบน้อยอ่ะสมมุติว่ามีคนบอกว่ามีงบอยู่หนึ่งพัน ถามใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะบอกว่าไปซื้อยี่ห้อหนึ่งอ่ะบอกเลยก็ได้ SoundPEATS เออลองลอง SoundPEATS ดูสิราคาพันนิดนิด เพราะถ้ามีงบพันเติมอีกสองสามร้อยก็จะได้หูฟังที่มีคุณภาพมากขึ้นมันพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า มันก็มีโอกาสเสียเช่นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นไฟล์วิดีโอให้ดูนะครับ อ่ะดูนะครับอย่าง SoundPEATS ตัวเนี้ยซื้อมาใช้ได้ปีกว่าอ่ะอ่าประมาณพันหนึ่งเกือบเกือบมาอาจจะพันนี้แต่ว่าผมซื้อมาประมาณพันหนึ่ง เห็นไหมครับ พังแล้วนะอันนี้พังแล้ว แต่สภาพก็ยังดี อ่ะ สองตัวเนี้ย อันนึงอ่ะพังเมื่อวันก่อนนี่เองอันเนี้ยซื้อมาได้สามเดือน พัง เคยมีคนกล่าวไว้ว่าหูฟังสองร้อย ใช้สามเดือนก็พัง ดังนั้น ซื้อแพงๆดีกว่าใช้ได้นานมันไม่เสมอไปนะครับนี่สามเดือนสี่เดือนไม่เกินนี้ พังไปข้างหนึ่งแล้วเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าด้วยหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับอาจต้องแกะ หมายความว่า ถึงมันจะแพงกว่าครับมันก็ไม่ได้ดีกว่าอันที่ถูกกว่าเสมอไปนะครับ มันมีข้อที่แตกต่างกันอยู่นะครับ มันมันดีกว่าในแง่อ่า เขาเรียกอะไรนะครับอุปกรณ์อะไรหรือแอปหรือว่าเสียงก็อาจจะดีกว่าด้วยดีกว่าในระดับ ระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่พังแต่บอกว่าเออ สองร้อยอ่ะเดี๋ยวซื้อมาสามเดือนผมเคยซื้อสองร้อยมา สามเดือนก็พังแล้วซื้อแพงๆดีกว่านี่ก็พังเหมือนกันสามเดือน นะครับแล้วก็ อันนี้ใช้ได้เออสักปีหนึ่งมั้งอย่าเรียกว่าพัง เรียกว่าซวย อันนึงหายครับ อีกอันนึงอะตกโถส้วมเห็นไหม ถ้าตกโถส้วมมันก็นับพังเหมือนกันมันใช้ไม่ได้หายมันก็พัง ดังนั้นเวลาใครถามแล้วว่าเออแพงดีกว่าหรือถูกดีกว่ามันตอบไม่ได้นะครับเราตอบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แค่เราแค่แนะนำเขาได้ว่าเออ หรืออย่างผมจะแนะนำได้แค่ว่า ถ้าแพงกว่า หรือขึ้นหลักเกินเนี้ยสองพัน สามพัน สี่ห้าพันหมื่นกว่าบาท มันก็จะมีการผลิตที่ดีกว่ามีระบบที่ดีกว่ามียิบย่อยมากกว่า แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่พังนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้ามันพังได้หมดทุกราคานะครับ แล้วตาซวยตกมารถทับ หล่นหายมันก็นับพังเหมือนกัน แต่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย มันก็อาจจะดีได้นะผมบอกงี้เลยมันก็อาจจะดีได้ หลายๆครั้งที่รีวิวไปนะครับต้องบอกเลยว่า ก็ประทับใจ ถึงจะราคาราคาหลักร้อย ไม่ว่าจะอุปกรณ์ตัวมันหรือเสียงที่ได้มา ก็สู้หลักพันได้สบายๆก็หลายตัวนะครับ แต่ในนี้อาจจะไม่มีให้ดูเพราะขายไปบ้างแล้ว อ่า ดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันมันวัดราคากับยี่ห้อ มันช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่สำหรับคนที่มีงบน้อย เช่นเขาบอกเขามีสองร้อย สามร้อย งบไม่เกินพัน ถ้ามีคนถามเราว่างบไม่เกินพัน ถ้าเป็นการส่วนตัว ผมจะแนะนำเขาว่า อ่า จะให้ซื้อไม่ถึงพัน เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยใช้มา ผมก็จะแนะนำเลยแบรนด์ Monster เนี่ยจะแท้ไม่แท้ไม่รู้แหละ แต่มีหลายๆตัวราคาอาจจะห้าหกร้อย แต่น่าใช้นะครับ ไม่ว่าจะอุปกรณ์อะไร อ่ะเนี่ยกล่องพลาสติก อันนั้นกล่องเหล็กเลย ก็เห็นไป อ่า ไอตัวศูนย์ศูนย์เก้าอะครับ อ่ะผมก็รีวิวไปแล้ว ศูนย์สิบอะมันก็ยังเป็นกล่องเหล็กอยู่นะ เห็นไหมครับ ขั้นแรกจริงๆอ่ะในการเลือกซื้ออ่ะ นอกจากว่างบที่เรามีส่วนหนึ่งนะครับ ถึงคนมีตังค์เขาอาจจะอยากใช้ของราคาไม่แพงก็ได้ เขาอาจจะเลือกราคาถูก ขั้นแรกอ่ะนอกจากเรทราคาที่เราต้องตั้งไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เราเดือดร้อน เพราะว่าอย่างที่บอกครับจะถูกจะแพงมันบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรจะพังก่อนใครนะครับ แล้วก็เราต้องเลือกจากสิ่งที่อย่างที่ผมบอกทีแรก เราต้องเลือกจากว่าเราใช้ earbud in-ear ดีกว่า in-ear ก็มีหลายทรงใส่สบายไหม หรือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสบายไหมนะครับ เราต้องคาดเดาเพราะเราไม่มีให้ลองของพวกนี้นะครับ ราคาแบบนี้นะยิ่งส่งจากจีนไม่มีให้ลองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าถามผม ก็จะแนะนำว่า ราคาเป็นแค่ส่วนเดียว อีกส่วนหนึ่งรูปลักษณ์และสุดท้ายนะครับ มันขึ้นอยู่กับความพอใจของคนแต่ละคน ความพอใจในเสียงบางคนน่ะ ผมบอกเลยว่ามันมันพูดยาก เขาฟังเพลงละเอียดมาเช่นเขาเขาเคยฟังแบบมีสาย มีเครื่องส่งไม่ใช่ส่งจากมือถือนะ เพราะมือถือแต่ละเครื่องอ่ะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันให้เสียงไม่เหมือนกัน Android ยี่สิบ รุ่นก็ยี่สิบเสียงก็ได้ ที่มันจะส่งออกมานะครับ มันไม่ได้ส่งออกมาเหมือนกัน แต่คนที่เล่นเพลงจากสายมาก่อน เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนสาย อ่ามีตัวเล่น อย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่มือถืออย่างเงี้ย ก็พูดยาก เพราะว่าเขาอ่ะจะชำนาญ เขาจะเข้าใจในระบบเพลงมากกว่าคนทั่วไปก็ได้ หูพวกนี้มันก็มีระดับหนึ่งในการใช้งานนะครับ ถึงจะแพงก็จะมีระบบมากขึ้น ก็แล้วแต่ตัวเรา แต่ถ้าถามว่าราคาถูก ก็ไม่ได้แย่ ถ้าเราใช้ฟังเพลงเพลินๆในระดับหนึ่ง ใช้คุยโทรศัพท์เล่นเกมบ้าง ไม่ได้ตั้งใจจะเอาแชมป์โลก เล่นแล้วก็โอเคอะ น้องผมมันก็ใช้หูธรรมดาเนี่ยนะเล่น ก็ Call of Duty เขาก็เล่นได้ปกตินะ เขาก็อยู่แรงบนสุดๆนั่นแหละครับ ยิง ก็ยิงได้เยอะอะ แต่อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนกับแชมป์ประเทศไทยหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เขาก็เล่นได้ ใช่ไหม ค่าการเล่นได้ของคนแต่ละคนน่ะ ค่าการฟังเพลงของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากันด้วย งบมันไม่เท่ากัน อ่า การได้ยินการรับเสียงอ่ะ ของคนเรามันก็ไม่เท่ากัน เราจะมาบอกว่าของถูกอ่ะ สู้ของที่มีราคาแพงมากกว่าไม่ได้ มันก็ไม่จริงทั้งหมด นะครับ ดังนั้นจะบอกว่ามันก็มีหลักๆคือเรื่องงบประมาณ สอง เรื่องการใส่ เข้าไปในหู อันไหนจะสะดวกสบาย สาม ก็คือเราต้อง เลือก เออ หูเนี่ย เราอ่ะไม่ได้ซีเรียสมาก เราแค่จะใช้ฟังในการออกกำลังกายบ้าง เออ นั่งรถระหว่างรอหรือว่าอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบ จะต้องการฟังแบบว้าว อื้อหือ เหมือนเราอยู่ใน ระบบเสียงที่สุดเซอร์ราวอ่ะ ราคาหลักร้อยก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะ ผมบอกก่อนเลยปัจจุบันเนี่ย อ่ะ ผมยังใช้อันนี้อยู่นี่ ใช้อยู่ด้วย ผมเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้ ผมซื้อมาร้อยสองร้อย ถึงมันจะไม่ใช่ระบบทัชแล้ว เป็นระบบปุ่มกดอ่ะ แต่เป็น Type C อ่ะ มันเอาระบบเก่าระบบใหม่มาปนๆกันอ่ะ แต่เสียงก็ไม่ได้แย่ด้วยนะ เสียงดีกว่า หลายๆตัวตรงนี้ด้วยซ้ำนะอ่ะ แต่ว่าไปแล้วดีกว่า นี่ ตัว Lenovo ตัวนี้อีก เห็นไหม ตัวเนี้ย ใน Monster ตัวเนี้ย ตัวเล็กตัวเนี้ย ก็ สู้ส่วนตัวก็อาจจะสู้อีกรุ่นอื่น ก็ไม่ได้เหมือนกันไง สุดท้ายแล้วมันก็ เราต้องเสี่ยงดวงทั้งนั้นเลย นะครับ มันพูดยากณจุดตรงนี้นะ
โอเคครับ เมื่อกี้ ผมได้ยินพี่ดูกว่า เอ่อ หูฟังตกน้ำ ตกโถส้วมไป ก็พัง หมายความว่ามันไม่กันน้ำเหรอครับพี่ อยากรู้เหมือนกันหูประเภทนี้มันกันน้ำบ้างไหมนี่ อ๋อ ปกติมันก็กันน้ำอยู่แหละ แต่พอดีพอตกปุ๊บกดที่ชักโครกเลยมันก็หล่นเข้าไปในโถส้วมไง จริงๆแล้วหูฟังประเภทนี้ หลังๆเนี่ยมันกันน้ำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ อ่า เช่น เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู
อ่ะ ยกตัวอย่างอ่ะ ที่เมื่อกี้บอกว่าตกโถส้วมพอดีกดชักโครกไปนะครับ ก็
ก็หายไปถามว่ากันน้ำได้ไหมชอบมีคำถามแบบนี้นะหูประเภทนี้กันน้ำได้ไหม ผมเอาให้ดูแล้วนี่คือแบบของเก่าที่พังแล้ว แยกส่วนมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเช่น สมมุติว่าราคาดีหน่อยเป็นหูที่มี อ่าเขาเรียกอะไรนะ มีราคานิดนึงอ่าถามว่ามันจะกันได้ไหมดูนะครับพวกเนี้ยรอยต่อรอยต่อมันแทบจะ ไม่เนียนมากมันเนียนกริบการจะลื้อออกมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าหูเนี่ยพังเนี่ยจะลื้อออกมาต้องเซาะยากนิดนึงด้วย นะครับ พวกเนี้ยมันเป็นการเซาะที่ยากมากเพราะมันจะติดแน่นถามว่าตรงไม้อ่ะ น้ำจะเข้าได้ไหมตรงพวกอ่าไม่ใช่ตรงไม้ ตรงลำโพง ตรงรูลำโพง พวก driver ลำโพงเนี่ยน้ำเข้าได้ไหมเราตกไปถ้าตกแล้วเอาขึ้นเลยอ่ะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวเอาให้ดูแถวนี้น่าจะมีให้เห็นนะครับแป๊บนึงอ่ะ ดูอย่างนี้ อันเนี้ยเป็น earbud เหมือนกันกับ SoundPEAts ตรงนี้ แต่ตัวลำโพงอ่ะมันจะบังเห็นไหมมันมีตรงเนี้ยแต่มันจะมีลำโพง driver อ่ะมันบัง จนเรียกว่าน้ำเข้ามาได้ยากมากเพราะมันติดกาวไว้แน่น ยิ่งราคาแพงอ่ะ ยิ่งมีราคาหน่อยระบบการทำงานอ่ะหรือระบบเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ อ่ะอันเนี้ยเคยแกะเพื่อถอดแบตออกมาไม่รู้แกะได้อยู่ไหม แกะยากอ่ะเนี่ยมันมันแน่นมันเอาออกไม่ได้แต่ว่าเคยแกะอ่ะนี่ไงเห็นไหม นี่คือ SoundPEats Ture Air สองถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีแบตแต่แบตอะ มันเป็นเหมือนถ่านสมัยก่อนที่เป็นเป็นถ่านถ่านก้อนกลมๆไม่ได้เป็นแบตเหมือนแบบพวกนี้นะเนี่ยเนี่ยแบต แบบเนี้ย มันคนละแบบคนละแบบกันอ่ามันคนละแบบกันแต่ถอดเอาไปใส่หูฟังอันอื่นไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีให้เห็นแต่สังเกต ถึงตรงนี้จะมีรูไมค์อ่ารูลำโพงแต่ลำโพงมันจะปิดตรงนี้สนิท น้ำเข้ายากถึงจะแบบเราตกไปนานถ้าเราเอามาเสร็จแล้วเรายอมถอด ถอดนะเพื่อเป่าให้หมดพอใส่กลับคืนนะครับ มันก็ใช้งานได้แบบปกติเหมือนเดิม นึกออกไหมครับ มันก็ใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้พอยิ่งแพงมันถอดยากมันต้องอาจจะต้องมีการติดกาวด้วย อธิบายแบบนี้ก่อน ว่าตกน้ำมันกันได้ในระดับหนึ่งหรือว่าอย่างเป็น in-ear นะครับ in-ear เนี่ยตัวลำโพงมันก็จะปิดเหมือนกันเห็นไหม มันก็จะปิดตัวตรงตรง driver มันจะปิดเหมือนเหมือนกันเลย นะครับ ถามว่าตกปุ๊บเอาขึ้นปั๊บ ได้ไหม ถ้ายิ่งแพง สบายสบายครับนี่ข้อข้อดีของตัวแพงนะแต่ถามว่าข้อดีของตัวร้อยสองร้อยเนี่ยอาจจะ ถ้ามาใหม่ๆครับมันจะมันจะแน่น เนี่ยอันเนี้ยคือถอดได้เพราะว่ามันเก่าแล้ว อ่า แตกแล้วด้วย เห็นไหม ถามว่าใช้มาเป็นเกือบเกือบปีพังก็คุ้มอยู่ ร้อยสองร้อยจำได้เลยว่าตัวนี้ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทหรือไงนะครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยอ่า ได้ส่วนลดแหละครับอ่าแต่หมายความว่า กันน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยนะถ้ามาใหม่ๆมันจะซีลมาดี หรืออย่างพวกนี้อ่ะนี่ พวกเนี้ย มันมีสมัยก่อนหูพวกเนี้ยหูฟังบลูทูธอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นมันไม่ได้มีกล่องมันต้องเอาตัวสายชาร์จมาเสียบน้ำเข้าทางรูชาร์จอ่ะ ได้ง่ายกว่า นะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะเนี่ยอย่างถ้าจะเข้าทางรูลำโพง driver เนี่ย ก็จะมีไอตัวลำโพงบังอยู่ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นปุ่มกดอาจจะลำบากหน่อยนะอาจจะซึมเข้าตัวปุ่มกดได้แต่ถ้าเป็นรุ่น touch screen เนี่ย รุ่น touch อ่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยยังหารูเข้ายากยากเลยไม่รู้จะแกะตรงไหนด้วยถ้ามันต้องต้องแกะแบตนะยังยังมองไม่เห็นอ่ะเห็นไหม คือ สรุปเลยมันกันได้ดีในระดับหนึ่งอ่าอย่างนั้นขอแถมอีกเรื่องหนึ่งแบตนะครับมีคนอาจจะสงสัยว่ามันจะระเบิดไหมในหูเราเนี่ย ก็ตรงเนี้ยใช้มานานใช้มาหลายอันต่อหลายอันแล้วยังไม่ระเบิดแต่ก็ไม่สามารถจะการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนใหญ่ถ้าแบตมันเสื่อมครับมันจะบวม มันจะบวมอย่างพวกเนี้ยเนี่ยบวมหมดแล้วเนี่ย ตัวแบตมันจะบวมก่อน และ ขั้นแรกที่เตือนสมมติมันเคยใช้ได้สามชั่วโมงมันจะเหลือสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย นี่คืออาการของแบตเริ่ม เริ่มเสื่อมลงทีละน้อยทีละน้อยแต่ถ้าแบตเสียเลยก็อาจจะไม่ติดเลยเหมือน SoundPEAts อันนี้ก็ได้อาจจะแบตเสียหรือวงจรอะไรช็อต มันก็พังได้เหมือนกัน ในเวลาอย่างที่บอกนะครับ ก็สรุปว่ามันกันน้ำได้แหละระดับหนึ่งถ้าเอาขึ้นทัน นะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอถามหน่อยนะครับพี่ดู ว่าถ้าผมซื้อหูฟังมาใหม่ แล้วมันเปิดไม่ติด ไฟไม่เข้า แล้วเราควรจะทำยังไงครับหรือว่าเราซื้อใหม่แล้วเราควรจะต้องทำยังไงก่อน อ๋อมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะตามหลักแล้วเราเราซื้อหูฟังมาใหม่อะ เราก็ต้องเช็คก่อนกล่องชาร์จได้ไหมไฟเข้าหูไหมเสียงออกครบไหม ถ้าเกิดเสียงไม่ออกไฟชาร์จไม่เข้า ถ้าแรกเราดูว่าเราลืม แกะสติ๊กเกอร์หรืออะไรออกหรือเปล่า เราเช็คดีแล้วไฟไม่เข้าแน่นอน จะทำยังไง เราก็ตั้งหลักเลยถ้าเราเพิ่งซื้อมาเคลมเพราะเราไม่สามารถจะซ่อมเองได้มันจะไม่คุ้มเช่น ถ้าเราซื้อหูฟังมาในราคา เบาๆพอราคาเบาๆแล้วเนี่ยเราเลือกซื้อ เราจะซ่อมเองอ่ะแบตข้างหนึ่งอ่ะอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีราคาอยู่ประมาณ อยู่ประมาณ
เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบบาท ถ้าซ่อมเองไม่เป็นก็ต้องบวกค่ามือคนช่างอีกแต่ถ้าได้งั้นตกเอางี้ตก ร้อยหนึ่งแล้วถ้าคุณซื้อหูมาสองสามร้อยอ่ะคุณซ่อมเองร้อยหนึ่งแล้วอ่ะหรือร้อยหน่อยๆอ่ะมันก็ไม่คุ้มสู้เคลมไปเลยดีที่สุด ซื้อมาใหม่ถ้าเช็คดีไม่ดีเคลม เคลมอย่างเดียว อย่างนั้นพี่ดูผมขอถามอะไรหน่อยนะครับว่า หูฟังประเภทนี้มันใช้ได้กับระบบ Android iOS ได้ทั้งสองระบบเลยหรือเปล่าครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมอยากจะรู้ว่า ใช้แล้วเนี่ยเล่นเกมฟังเพลงมัน delay ไหมครับมันวัดจากอะไร ก็จะถามว่าเล่นกับระบบไหนได้ก็เล่นได้ทุกระบบแล้วครับเล่นได้ยันคอมพิวเตอร์ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับแต่ส่วนที่ถามว่า delay มากไหมเล่นเกมเสียงเพลงอ่ะ delay ไหมโดยปกติแล้วฟังเสียงเพลงครับจากดูทูบจากอะไรอ่ะหรือดูหนังเนี่ย ระบบปัจจุบันมันไม่ delay อยู่แล้ว พวกสายเล่นเกมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับมือถือขึ้นอยู่กับเน็ตขึ้นอยู่กับระบบ สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับหูกับตาคุณด้วยว่าคุณจะมองว่ามัน delay ไหม นะครับ ก็อย่างตอนต้นๆที่พูดไว้ ก็แล้วแต่นะเจ้ากุมารเจ้าลองเลือกดูก็ได้ว่าที่ผ่านมาที่เล่าที่พูดมาเนี่ยเจ้าชอบแบบไหน
อืมพี่ดู พอดีผมเคยได้ยินว่าหูฟังบางทีอ่ะมันไม่สามารถจะใช้พร้อมกันสองข้างได้ โดยปกติแล้วมันเป็นเพราะเหตุอะไรหรือมันมีวิธีแก้ไขไหมพี่ดู
อ๋อมันก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็อาจจะเรียกว่าตาซวยแล้วกันมันแห้งมาจากตอนที่มันทำ โดยปกติแล้วเรา reset ก่อน แล้ว หูมันก็จะกลับมาใช้ได้แต่ว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์น่ะมันมีวิธี reset ไม่เหมือนกัน มันจำเป็นจะต้องหาวิธี reset ถ้าเราไม่รู้หรือเราอ่านคู่มือไม่เจอเราก็ต้องถามร้านที่เราซื้อมาว่ามันมีวิธี reset ไหม แล้วก็แถมให้อีกนิดนึง บางครั้งอ่ะ มือถือมันมองไม่เห็นชื่อของบลูทูธเรา ตัวหูฟังเราอ่ะเราก็ต้อง reset หูมือถือก่อนตั้งหนึ่งรอบ เพื่อให้ระบบที่มันรวนๆหรือมือถือมันมึนๆไปบ้างนะครับก็ ให้มันกลับมา ลองดูหรืออาจจะ หรือมันอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่ามือถือมีชื่อบลูทูธก่อนหน้านี้หลายอันมากจนเกินไปเกินกว่าที่มือถือมันจะรับได้มันมีนะมือถือมันมีกำหนดอยู่ เราก็แค่ อาจจะต้องลบออกบ้างโดยประมาณก็อยู่ประมาณนี้นะ
โอเคครับพี่ดู ผมน่าจะเลือกหูฟังที่ผมว่าเหมาะกับตัวผมได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ว่างๆผมจะมารบกวนใหม่นะครับพี่ดู ได้เลยไว้ว่างๆมาเจอกัน นะ